บ้านโชคดี The Series ซีซั่นสอง กับตอนโชคดีผีดุ เมื่อแจ็ค The Ghost พิธีกรรายการ The Ghost Radio ได้ไปสัมภาษณ์ดอกเตอร์ด้วง ผู้เชี่ยวชาญทางด้านทฤษฎีเรื่องเหนือธรรมชาติและวิญญาณศาสตร์ ว่าต้องการทราบว่าคนเราจะสามารถเห็นผีได้จริงหรือไม่ ดอกเตอร์ด้วงกล่าวว่าโดยตามทฤษฎีวิทยาศาสตร์แล้ว การเห็นผีจะมีองค์ประกอบสามอย่าง ที่จะทำให้เราสามารถเห็นผีได้ โดย หนึ่ง แสง เนื่องจากวิญญาณมีค่าพลังงานที่ต่ำ เป็นโมเลกุลที่เล็กมาก โดยในการปรากฏร่างจึงทำได้ไม่สมบูรณ์ เราจึงมักเห็นผีได้ไม่ชัด มีความโปร่งใส และไม่เต็มตัว และมักจะเห็นในที่ที่มีแสงน้อย สอง อุณหภูมิ อุณหภูมิที่จะทำให้ผีปรากฏกายได้ มักจะต้องต่ำกว่า สิบห้า องศาเสมอ โดยโมเลกุลที่จะรวมตัวกันได้ดี จะต้องต่ำกว่า สิบห้า องศา สาม เสียง ตามทฤษฎีแล้ว ผีจะไม่ชอบที่ที่มีเสียงดัง